จรรยาบรรณของผู้บริหารการศึกษาและศึกษานิเทศก์ และการสร้างความสัมพันธ์เพื่อลดความขัดแย้งในองค์กร สมาชิกในกลุ่ม นายพงษ์ศักดิ์ จันทร์บุญ เลขที่ สิบหก นายดำรง วงศ์กระโซ่ เลขที่ สิบเจ็ด นายจักรพันธ์ หลีแก้วเครือ เลขที่ สิบแปด นายฉัตรมงคล พิกุลศรี เลขที่ สิบเก้า และนายนราวิทย์ วงศ์เข็มมา เลขที่ ยี่สิบ
ครับจรรยาบรรณของศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เรามาดูจรรยาบรรณแรกกันนะครับ ก็คือจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับหนึ่งเลยนะครับ ผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษาเนี่ยขั้นแรกเลยก็ต้องมีวินัยต่อตนเองก่อนนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ พอมีวินัยต้องทำอะไรครับ ต้องมีการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ และบุคลิกภาพครับที่ดีและมีวิสัยทัศน์ด้วยนะครับ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจสังคม และการเมืองอยู่เสมอครับ เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ เป็นสิ่งแรกเลยนะครับ ที่ต้องมีก่อนก็คือจรรยาบรรณต่อตนเองครับ สิ่งนี้นะครับจะช่วยให้เราพัฒนาตนเองนะครับ ไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้นะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ครับ เรามาดูจรรยาบรรณต่อไปนะครับ ก็คือจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ ก็คือสองเนี่ยต้องประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องรักและศรัทธานะครับ ซื่อสัตย์สุจริต และมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพอีกด้วยนะครับ นั้นแล้วนะครับ เรานะครับอยู่ในองค์กรสถานศึกษานะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราต้องมีความรักก่อนนะครับ รักและศรัทธาในวิชาชีพของเรานะครับ และก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ และก็รับผิดชอบต่อวิชาชีพนะครับ สิ่งนั้นก็จะทำให้เราเนี่ย ทำด้วยความรักนะครับทำด้วยความเต็มใจนะครับ ถ้าสิ่งนั้นเราทำด้วยความเต็มใจ เราทำด้วยความรักแล้วนะครับ เรามีสิ่งที่ศรัทธาแล้ว มันก็จะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ต่อหน้าที่การงานอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูจรรยาบรรณต่อไปก็คือจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ อันนี้สำคัญมากเลยครับ ผู้รับบริการของเรานี่คือใครครับ ก็คือนักเรียนนะครับ สาม ผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษาต้องรักและเมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์ครับ และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้านะครับ ผู้รับบริการในที่นี้อาจจะเป็นนักเรียนหรือว่าชุมชนก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เราทำด้วยความรัก เรามีความเมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแล้วนะครับ มันก็จะส่งผลดีต่อชุมชน ต่อตัวนักเรียนเอง เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้มีการมาพัฒนาประเทศชาติของเราให้ พัฒนาขึ้นนั่นเองนะครับ ดังที่เขาพูดว่าสองมือครูผู้ปั้นศิษย์ครูที่แท้จริงคือผู้ที่ทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการสร้างลูกศิษย์ให้เป็นไปโดยสมบูรณ์เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมตลอดไปครับ สี่ นะครับผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษาเนี่ยต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องที่ดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่เต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับและก็ห้านะครับผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษาต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายและวาจาและจิตใจนะครับการที่เราจะให้ศิษย์ของเราหรือผู้รับบริการนักเรียนนะครับเป็นในแบบที่เราต้องการหรือเป็นคนดีของสังคมดังนั้นแล้วเราเป็นครูนะครับเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาก่อนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานะครับสองมือของครูนี่แหละครับที่จะสร้างโลกแห่งการเรียนรู้ให้กับเด็กได้อย่างเต็มศักยภาพที่เขามีครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับทุกคนต้องมีครับ
ข้อที่ หก ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ ข้อที่ เจ็ด ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ข้อที่ แปด ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ จรรยาบรรณต่อสังคม ข้อที่ เก้า ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ปัจจัยสำคัญในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรนะครับ สรุปได้เป็น สาม ประการ ประการที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการสื่อสาร หากเราเลือกสื่อสารในสิ่งที่ดีในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ย่อมทำให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานและเสริมสร้างศักยภาพขององค์กรได้ครับ ประการต่อมานะครับนั่นก็คือทัศนคติที่ดี ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากครับ เพราะว่าผู้ที่มีทัศนคติที่ดี จะทำให้ผู้ร่วมงานที่ทำงานด้วยเนี่ยมีความคิดในเชิงบวก และไม่เกิดความกดดัน ไม่เกิดความเครียดในการทำงานครับผม ประการสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างบุคคลครับ ถือว่าในการทำงานเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ หากเพื่อนร่วมงานคนใดที่เขาเป็นผู้ที่สื่อสารดี มีทัศนคติที่ดีแล้วนะครับ เราเนี่ยก็ต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หากมีความคิดเห็นที่ต่างนะครับ ต้องไม่เอาความคิดเห็นที่ต่างนั้นมาเป็นเครื่องมือในการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับ โดยสรุปนะครับองค์ประกอบสำคัญของการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ประการนะครับ นั่นก็คือการเข้าใจตนเอง ข้อที่สองก็คือการเข้าใจผู้อื่น และข้อที่สามก็คือยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลครับผม ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ การเข้าใจตนเองนั้นก็คือหมายถึงว่าเราจะต้องเข้าใจจุดอ่อนและเข้าใจจุดแข็งของตัวเราเองครับ จุดไหนที่เป็นจุดอ่อนเราก็ควรจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น จุดไหนที่เป็นจุดแข็ง เราก็นำความโดดเด่นนี้มาเพิ่มความสำเร็จของงานได้ครับ ต่อมาครับเข้าใจผู้อื่น เข้าใจผู้อื่นในที่นี้ก็คือหมายถึงการใส่ใจ การให้ความสำคัญระหว่างกันรวมไปถึงการเคารพซึ่งกันและกันด้วยครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวในการทำงานร่วมกันได้ และเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลช่วยอุดช่องโหว่ให้กันและกันได้ครับ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลครับ การเห็นต่างเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ แต่การยอมรับฟังเนี่ยจะทำให้เราสามารถเห็นข้อมูลได้รอบด้านมากขึ้น และท้ายที่สุดเนี่ยจะต้องยอมรับข้อสรุปสุดท้ายร่วมกันให้ได้ เพื่อที่จะดำเนินงานร่วมกันในทิศทางเดียวกันได้ครับ
การสื่อสาร Communication หนึ่ง การสื่อสารจากบนลงล่าง Downward Communication เป็นการสื่อสารภายในองค์กร ที่ส่งผ่านจากลำดับชั้นบังคับบัญชา ในระดับสูง ลงไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่ในระดับต่ำกว่า รวมถึงนโยบายในการบริหารจัดการ การบังคับการสั่งงาน การสื่อสารจากระดับบนลงล่าง เป็นอีกหนึ่งหัวใจที่สำคัญ ซึ่งหัวหน้าต้องรู้จักสั่งงานและบริหารลูกน้องให้เป็น สอง การสื่อสารจากล่างขึ้นบน Upward Communication เป็นการสื่อสารภายในองค์กร ที่ส่งผ่านจากผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในระดับบังคับบัญชาที่ต่ำกว่า ขึ้นไปสู่ระดับที่สูงกว่า การสื่อสารในรูปแบบนี้ควรคำนึงถึงความอาวุโสด้วย สื่อสารให้เหมาะสมกับกาลเทศะ และควรมีความเป็นทางการมากกว่าในระดับเดียวกันด้วย สาม การสื่อสารแนวนอน horizontal communication เป็นการสื่อสารภายในองค์กรที่ส่งผ่านกันในระดับเดียวกัน ทั้งกับบุคคลหรือกับต่างหน่วยงานกัน การสื่อสารในระดับเดียวกันนี้ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน รู้จักรับฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่าย และมีไมตรีที่ดีในการสื่อสารกัน ทัศนคติ attitude ทัศนคติของผู้ร่วมงานถือเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นระหว่างกัน หากบุคคลในองค์กรมีทัศนคติที่สวนทางกัน ไม่ยอมรับทัศนคติซึ่งกันและกัน ก็ย่อมยากที่จะเกิดมนุษยสัมพันธ์อันดี หากทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันแล้ว ก็ย่อมทำให้สามารถกำหนดทิศทางในการทำงานร่วมกันได้ง่ายและชัดเจนขึ้นด้วย เริ่มตั้งแต่ทัศนคติในการทำงานไปจนถึงทัศนคติเกี่ยวกับตัวบุคคลด้วย
ครับสำหรับหัวข้อต่อมานะครับเป็นสภาพแวดล้อมในการทำงานและวัฒนธรรมองค์กรนะครับ หรือในภาษาอังกฤษนะครับ Working Environmental and Organization Culture นะครับ ก็คือปัจจัยที่เอื้อให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ ทั้งในเรื่องของกายภาพนะครับที่เป็นเรื่องของสถานที่และสิ่งแวดล้อมโดยรอบนะครับ ไปจนถึงเรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะครับที่เป็นสภาพแวดล้อมของการทำงานที่ดีนะครับ มีความสุขนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่แข่งแย่งชิงดี หรือทะเลาะเบาะแว้งกันจนทำให้งานและองค์กรเสียหายนะครับ นอกจากนี้วัฒนธรรมองค์กรที่ดี ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะมันจะเอื้อให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันได้ง่ายขึ้นนะครับ หากวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เอื้อต่อการสร้างมนุษยสัมพันธ์ อย่างเช่น องค์กรที่มีวัฒนธรรมของการแข่งขันของ ส่วนบุคคลที่สูงนะครับ ก็จะทำให้ยากที่จะต่อที่จะทำให้องค์กรนะครับ เกิดมนุษยสัมพันธ์ระหว่างกันได้นะครับผม สำหรับต่อมานะครับ คือการเคารพและเชื่อถือซึ่งกันและกันนะครับ หรือ respect นะครับ เป็นการเคารพซึ่ง ความแตกต่างของกันและกันนะครับ มันจะทำให้เรานะครับให้เกียรติคนอื่นนะครับ ยอมรับความคิดของผู้อื่นนะครับ ยอมรับความแตกต่างที่มีอยู่ในตัวทุกคนนะครับ ซึ่งไม่มีใครเหมือนกันนะครับผม และนั่นนะครับจะส่งผลให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในองค์กรนะครับ หากเราเห็นแก่ตัว เอาตนเป็นใหญ่ ไม่ยอมรับฟังความเห็นของผู้อื่นนะครับ ก็ย่อมทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับ มนุษยสัมพันธ์ระหว่างกันก็จะมีปัญหาตามมาด้วยเช่นกันนะครับผม